ด้วยความมุ่งมั่นพัฒนาให้เท่าทันกับความต้องการและความคาดหวังของลูกค้าและประชาชน ทั้งทางด้านการผลิตน้ำประปาที่ได้มาตรฐาน และการบริการสู่ความเป็นเลิศอย่างยั่งยืน จนเกิดผลงานที่ได้รับการยอมรับ เช่น ผ่านการรับรองมาตรฐานศูนย์ราชการสะดวกปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และผ่านการรับรองโครงการ Water is Life จากกรมอนามัย การประปาส่วนภูมิภาคสาขาหนองคาย เปิดให้บริการวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีโดยไม่หยุดพักกลางวัน ด้านอาคารสถานที่เราคำนึงถึงการออกแบบให้สามารถเข้าถึงทุกเพศทุกวัย และให้ความสำคัญต่อบุคคลที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษ พื้นที่บริการได้มีการออกแบบผังงาน และระบบการให้บริการ เพื่อให้บริการลูกค้าได้อย่างสะดวก โดยพื้นที่ให้บริการสามารถรับบริการได้ครบในจุดเดียว รวมถึงการจัดระบบคิว จุดแรกรับสำหรับผู้มารับบริการ เราจัดให้มีการประเมินความพึงพอใจหลังใช้บริการ เพื่อนำข้อมูลไปปรับปรุงและพัฒนาการให้บริการให้ดียิ่งขึ้น อีกทั้งในจุดที่อันตรายได้มีการออกแบบให้สามารถมองเห็นได้อย่างชัดเจน มีแสงสว่างเพียงพอตามมาตรฐานความปลอดภัยอาชีวอนามัยและสภาพแวดล้อมในการทำงาน เราได้จัดสรรสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ ตามความต้องการของลูกค้า ดูแลห้องน้ำให้สะอาดถูกสุขลักษณะและกำหนดให้พื้นที่สำนักงานทั้งหมดเป็นพื้นที่ปลอดบุหรี่ โดยจัดให้มีเขตสูบบุหรี่ที่อยู่ห่างจากสำนักงานในระยะห่างที่เหมาะสม และเรายังได้ให้ความสำคัญต่อสิ่งแวดล้อม และพื้นที่สีเขียวโดยรอบ โดยได้ปรับปรุงภูมิทัศน์บริเวณรอบอาคารสำนักงาน ให้มีความร่มรื่นสวยงาม เอื้ออำนวยต่อการพักผ่อนหย่อนใจของลูกค้าผู้มารับบริการอีกด้วย อีกทั้งยังมีการจัดการขยะอย่างมีประสิทธิภาพ โดยจัดทำแผนปฏิบัติการเพื่อลดและแยกขยะมูลฝอยของหน่วยงาน จัดกิจกรรมรณรงค์แยกขยะเพื่อนำขยะที่คัดแยกแล้วไปจำหน่าย ให้เปลี่ยนเป็นทุนสนับสนุนกิจกรรมวันเด็ก หรือกิจกรรมสาธารณกุศลอื่นๆเรานำความรู้สำนักงานสีเขียวไปประยุกต์ใช้ในสำนักงาน เน้นการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมและการมีส่วนร่วม เช่นการกำหนดเวลาเปิดปิดเครื่องปรับอากาศ และควบคุมอุณหภูมิให้พอเหมาะลดปริมาณการใช้กระดาษลง เน้นให้ใช้เอกสารการประชุมในรูปแบบไฟล์อิเล็กทรอนิกส์ นำเทคโนโลยีไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ หรือ Solar Rooftop ติดตั้งบนตู้ ดี เอ็ม เอ เพื่อลดปริมาณการใช้ไฟฟ้าและลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกด้านกระบวนการให้บริการ เรามุ่งมั่นให้บริการโดยยึดถือความต้องการและความคาดหวังของลูกค้าและประชาชนเป็นสำคัญ ได้จัดให้มีงานบริการณศูนย์ราชการสะดวกครอบคลุมทุกประเภทงาน ได้แก่ งานบริการตามภารกิจของหน่วยงาน งานบริการข้อมูลข่าวสารของหน่วยงานภาครัฐทุกหน่วยงาน รวมทั้งงานด้านการรับเรื่องราวร้องทุกข์ต่างๆเรามีระบบแจ้งเตือนการให้บริการ และระบบติดตามสถานะผู้รับบริการ โดยแสดงทั้งในรูปแบบของเอกสารปกติ เอส เอ็ม เอส และรูปแบบออนไลน์ โดยคำนึงถึงความสะดวกสบายและความต้องการของลูกค้า เช่นการแจ้งเตือนการชำระค่าติดตั้งทาง เอส เอ็ม เอส การแจ้งเตือนค่าน้ำประปาทั้งทางใบแจ้งหนี้ ทาง พี ดับเบิลยู เอ ไลน์ Official หรือแอปพลิเคชัน พี ดับเบิลยู เอ Plus Life เราได้สนับสนุนให้ผู้รับบริการใช้บริการผ่านช่องทางออนไลน์ ที่ผู้รับบริการสามารถทำธุรกรรมต่างๆ เหมือนกับได้เดินทางมาที่สำนักงานประปา และยังมี Facebook Fanpage กลุ่มไลน์ของกปภ.สาขาหนองคาย โดยลูกค้าสามารถใช้บริการออนไลน์ได้ในเกือบทุกประเภทงานบริการ พร้อมระบบแจ้งเตือน และสามารถติดตามสถานะดำเนินการได้ นอกจากนี้เรามีระบบจัดการข้อร้องเรียนที่มีการเชื่อมโยงและรวบรวมข้อมูลการร้องเรียนไว้ในระบบเดียว คือ Smart หนึ่งหกหกสอง เพื่อให้การบริหารจัดการข้อร้องเรียนของลูกค้าเป็นไปอย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพ โดยลูกค้าสามารถสื่อสารเข้ามาหาเราได้ถึง สิบสอง ช่องทาง และจะได้รับการแก้ไขอย่างรวดเร็ว ทำให้ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา ข้อร้องเรียนของทั้ง สี่ร้อยหกสิบสาม เรื่อง ได้รับการแก้ไขจนเป็นที่ยุติ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เรายังได้รวบรวมเสียงของลูกค้าจากช่องทางต่างๆกำหนดเป็นแผนปรับปรุงการบริการและลูกค้าสัมพันธ์ประจำปี และติดตามประเมินผลอย่างต่อเนื่อง เพื่อส่งมอบการบริการที่ดียิ่งขึ้น เช่นปัญหาการป้องกันและแก้ไขปัญหาแรงดันน้ำประปาต่ำในช่วงเวลาที่มีผู้ใช้น้ำพร้อมกันจำนวนมาก เป็นต้น อีกทั้งมีการบูรณาการการทำงานร่วมกับหน่วยงานภายนอก เช่นองค์การปกครองส่วนท้องถิ่น ในการให้ความรู้เรื่องระบบผลิตน้ำประปา การตรวจสอบคุณภาพน้ำในระบบจำหน่าย หรือร่วมกันกำหนดแผนบริหารจัดการน้ำประปาของจังหวัดร่วมกับเทศบาลเมืองหนองคายเป็นต้น เราให้ความสำคัญกับการพัฒนาบุคลากรที่ทำหน้าที่ให้บริการ โดยสนับสนุนให้เข้ารับการฝึกอบรมหลักสูตรที่เกี่ยวข้อง การเข้าศึกษาดูงานทั้งหน่วยงานภายในและหน่วยงานภายนอก พร้อมเน้นย้ำให้พนักงานปฏิบัติงานตามคู่มือปฏิบัติงานอย่างถูกต้อง เปิดโอกาสให้แสดงความคิดเห็นผ่านกิจกรรมต่างๆ เช่นการประชุม Morning Talk การคัดเลือกดาวเด่นประจำไตรมาส รวมไปถึงการเสนอชื่อพนักงานเพื่อเข้ารับการคัดเลือกการสืบทอดตำแหน่งงานในระดับที่สูงขึ้น เราได้ใช้ระบบจัดเก็บและรวบรวมข้อมูลที่เป็นมาตรฐานเดียวกันทั่วทั้งองค์กร เพื่อเพิ่มความสะดวกและเพิ่มประสิทธิภาพในการปฏิบัติงาน พร้อมทั้งปรับปรุงให้ทันสมัยอยู่เสมอ เช่นระบบแผนที่ จี ไอ เอส ระบบติดตามมาตรวัดน้ำเพื่อระบุตำแหน่งท่อและมาตรวัดน้ำ ซึ่งช่วยอำนวยความสะดวกให้กับการขอติดตั้งประปาใหม่ และเพิ่มความรวดเร็วในการเข้าแก้ไขปัญหาให้กับผู้รับบริการ ระบบฐานข้อมูลสารสนเทศลูกค้าหรือ ซี ไอ เอส ที่รวบรวมข้อมูลทะเบียนลูกค้า เพื่อใช้ในการบริหารจัดการและให้บริการลูกค้าอย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น และให้ความสำคัญในด้านความมั่นคง ปลอดภัยทางไซเบอร์ โดยมีการแต่งตั้งคณะทำงานเพื่อทบทวนปรับปรุงนโยบายความมั่นคงปลอดภัยด้านสารสนเทศของกปภ.อย่างน้อยปีละหนึ่งครั้ง และในปัจจุบันเราได้มีการพัฒนาระบบการให้บริการแบบ Real Time เช่นใช้ระบบดีมาม่าเพื่อวิเคราะห์ข้อมูลการใช้น้ำในแต่ละพื้นที่ แต่ละช่วงเวลา เพื่อให้ทราบพฤติกรรมการใช้น้ำตลอดจนปัญหาท่อแตกรั่ว เพื่อให้สามารถบริหารจัดการน้ำให้เพียงพอต่อความต้องการของลูกค้าประชาชนได้ ซึ่งจากการทุ่มเททำงานของการประปาส่วนภูมิภาคสาขาหนองคาย เพื่อให้ผู้รับบริการได้รับความสะดวกสบายสูงสุด จนทำให้ผลการสำรวจความพึงพอใจของลูกค้า โดยมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ได้รับความพึงพอใจเพิ่มขึ้นทุกปี ล่าสุดเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก คะแนนภาพรวมเท่ากับ สี่จุดหกเจ็ดสอง จากคะแนนเต็ม ห้า ตลอดจนได้รับคะแนนความพึงพอใจของผู้รับบริการณจุดให้บริการหน้าเคาน์เตอร์ เท่ากับร้อยละ เก้าสิบเก้าจุดสี่ศูนย์ นอกจากนี้จำนวนผู้ใช้บริการด้านชำระค่าน้ำประปาผ่านช่องทางออนไลน์ เฉลี่ยอยู่ที่ร้อยละ ห้าสิบเจ็ดจุดหนึ่งเจ็ด เพิ่มขึ้นจากปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึงร้อยละ เก้าจุดห้าห้า และเรายังคงเดินหน้าพัฒนาการให้บริการเพื่อยกระดับมาตรฐานศูนย์ราชการสะดวกเพื่อรอยยิ้มและความสุขของลูกค้าประชาชนทุกคน